สวัสดีครับ ผมจีฮะจากช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดลวันพีชสเกล wcf ครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ นี่ นานมาก <laughs> ไม่ได้ทำเลยนะครับ Vivre Card นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นฉบับของนักรบเผ่าเซนเดียและกลุ่ม God Warrior นั่นเองครับ นี่ฮะ โอ้โห ห่างหายไปนานนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเล่มนี้มีใครบ้าง แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาแล้ว เล่มเขียวมาเลย God Enel นะฮะ นี่เขาก็จะบอกว่ามีใครบ้างนะครับผม นี่ด้านหลังฮะสำหรับใครที่ เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ ก็คือมันเป็น การ์ดข้อมูลนะฮะต่างๆของตัวละครวันพีซให้เก็บสะสมนะฮะ นี่ครับ ไปดูเล่มแรกเลย อันนี้ราคาประมาณ 90 บาทนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น นักรบ Warrior นะครับ นี่ของเกาะ แห่งท้องฟ้านั่นเองครับ นี่ตัวแรกนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ บอกว่ามีชื่ออะไรนะครับ เบอร์อะไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปรากฏตัว ที่ไหนนะครับ มีฮาคิสังเกตหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอายุวันเกิดเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นธงสัญลักษณ์ของ เผ่าเขานะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะ นี่ก็จะมีประวัติด้านหลังเห็นไหมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่เห็นไหม พลังเขามาจากไหนอะไร เอ้ย โทษทีครับ <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็น แก๊งของนักรบของเผ่าก็อดวอริเออร์นะฮะ นี่ซูล่า มีประวัติไทม์ไลน์นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็นี่เป็นไอชา นัก มีฮาคิสังเกตด้วยเผ่าแซนเดียเห็นไหมครับ นี่ข้อมูลของเขา สำหรับใครที่จำชื่อไม่ได้ก็มาดูตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ ชอบเผ่า ภาคเกาะบนท้องฟ้าเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีข้อมูล พวกนี้อยู่นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ มีหมดเลย และที่สำคัญมีแบบว่าบอกด้วยนะว่าตอนแรกออกแบบตัวละครเป็นแบบไหน แล้วมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เห็นไหมฮะ มีความสูงเมื่อเทียบกับลูฟี่นะครับ นี่ผมจะบอกหมดเลย เห็นไหมครับ ใครที่ชอบข้อมูลเยอะๆนะครับรายละเอียดนี่เหมาะมากๆนะฮะ นี่เรามารอเจาะลึกที่เอเนลดีกว่าเอเนลเนี่ยเห็นไหมฮะ มีฮาคิสังเกตนะครับนี่ อายุ39สูง266นะครับเซนติเมตรนะ ก็จะมีรายละเอียดนี่ บิลก้าครับบ้านเกิดอยู่ที่บิลก้า ดูประวัติครับ นี่ ทำลายบ้านเกิดตัวเองบุกยึดสกายเฟีย สร้างเรือแม็กซิมนะครับ ทำลายสกายเฟียแต่แพ้นะครับแพ้ลูฟี่เดินทางสู่แฟรี่วาร์ด พบมหาโบราณบิลก้านะครับก่อตั้งกองทัพเอเนลนี่เห็นไหมครับ ก็ไล่ไปเลย เราก็จะมีหน้าแถมสำหรับตัวละครประกอบนะครับก็จะมีชื่อมาให้ด้วย วันเกิดนะครับนี่ เรียบร้อยครับ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเล่มนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นภาพเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าแซนเดียหรือว่า God Warrior เราก็ได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวันเกิดอายุนะครับของชอบอะไรพวกนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่อยากเจาะลึกข้อมูลของตัวละครของวันพีซนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจัดทางของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ